วันนี้นะคะจะไปใส่บาตรค่ะที่ร้านอาหารของพี่นุชนะคะ เดี๋ยวเรากำลังเดินทางค่ะ เพราะว่าตอนนี้สายแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวพี่จะมาถ่ายวิดีโอเท่าที่ทำได้นะคะเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวจะโชว์ร้านพี่นุชให้ดูนะคะ เป็นร้านอาหารนะคะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงแล้วนะคะ ร้านพี่นุชนะคะ ร้านสีลมสวยมากเลยนะคะ เป็นร้านที่วิบวับวิบวับมากเลยดูสิแสงไฟระยิบระยับเลยนะคะเพื่อนแล้วก็เข้าไปข้างในนะคะ วันนี้เรามาถวายเพลนะคะ ปกติคุณก็มาได้นะคะ นี่ค่ะเวลาที่เปิดนะคะ คือเวลานี้เลยนะคะ แล้วก็เข้ามาจะเจออะไรนี่เลย เจอพี่ไข่ก่อนเลยนะคะ ก็สาธุนะคะ อนุโมทนาบุญนะคะ พี่ไข่ อันนี้พี่ไข่ของพี่นุชนะคะ เรียกทรัพย์เรียกทุกสิ่งทุกอย่างข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่นะคะ เข้ามาเป็นร้านแบบนี้ เป็นร้านปาร์ตี้นะคะ แล้วก็นี่สวยมากเลยกำแพงนะคะ สวยๆค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็นโต๊ะข้างในนะคะแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวท่านพระจะมานะคะ แล้วก็พี่ๆเขาก็จะมากันนะคะ อันนี้เราก็แม่ครัวอยู่ข้างในนะคะ เจ้าของร้านยังอยู่ข้างในนะคะ แล้วก็จะมีรูปเสด็จพ่อด้วยนะคะ นี่นะเป็นบรรยากาศข้างในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนพระมานะคะ ตอน สิบเอ็ดโมงนะคะค่ะตัวเล็กๆ แล้วก็มียันตาสามตานะคะ ด้านครัวนะคะ แล้วก็นี่เป็นบ้านของบาร์นะคะ น้องนี่อิวนะคะยำเนี่ยค่ะไม่
อ่ะอ่ะเอา
ใส่เลยค่ะใส่เลยค่ะ
หมดเลยเห็นไหม
อ่ะ
นี่นะคะ
เดี๋ยวก่อน
เป็นการโอ้
หมดเลยหมดเลยหมดแล้วอ่ะอ่ะ
ย อันนั้นน้ำกะทิเนาะ
จ้ะ อืม
ยำถั่วพูนะคะ สวยงาม มีไข่ด้วย ได้โปรตีนสูง
ชิมแล้วใช่ไหมโอเคแล้วนะ
ไม่ได้กินนานมากเลยถั่วพู
ยังยัง
เสียดายถั่วพูมันไม่เขียวว่ะ
อืม
อื
นะ
ม
เอาไปลวกเหรอ
เอาต้องลวกสิเหม็นเขียวหนูกินไม่ได้กิน <coughs> กินก็ก็เผ็ดเหมือนกันแต่น้อย
พอแล้วเลย
อ่ะฮะให้ถั่วแถมตะไคร้ค่ะ ให้ถั่วแถมตะไคร้ค่อยค่อยบอกไม่ถูกมันเอา
แม่มอง
แม่แม่เอาอันนะหนูให้แม่ก็ได้
คุณนิดมาคุณนิด
แม่มากินข้าวแม่
มันตักทูโกเลย
ถ้าเดินมากำลังจะบอกว่ามาทาน
ฮะ
ฝากบอกฝากบอกทีมฝากบอก
ข้าว
สวัสดีเพื่อน ตอนนี้นะคะ เสร็จพิธีทุกอย่างแล้วนะคะ เราก็ขับรถกลับบ้านนะคะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ แดดร้อนมากเลยค่ะ ตอนนี้เป็นอะไรที่เวลาประมาณสองโมงครึ่งนะคะ แดดร้อนมากๆเลยนะคะที่เท็กซัสนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ ทุกคนมีความสุขและก็ขอบคุณนะคะ ถ้ากด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ แล้วเดี๋ยวมาเจอในวิดีโอต่อๆไปนะคะ ตอนนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนนะคะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ